ดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกอีกแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้จะมาทำแคบหมูแบบสูตรใหม่ทุกคนว่าสูตรนั้นสำเร็จแล้ว เรามาทำสูตรสูตรนี้กันทุกคนว่ามันจะพองแบบไหน แต่ว่าเป็นหมูไม่ได้หมูดีนะเป็นหมูเศษมันทุกคน ไม่ใช่หมูแผ่นหมูดี เราเอามาเมื่อคืนนี้เราเอามาลวกหน่อยๆนะทุกคนไม่ได้ลวกให้มันเยอะหรอก เราพอลวกพอมันหั่นง่ายๆเนาะ วันนี้เราก็หั่นแบบพอประมาณหั่นหนาๆหน่อย ก็มีติดมันด้วย เราก็จะเอามาตากแดด เราเชื่อเอาตากแค่หนึ่งแดดนะทุกคน แดดวันนี้แดดทั้งวันนะนะจะมาตาก ก่อนที่นี่เราจะมาตากตรงนี้ทุกคนมาตากใส่ใบพัดลมของเราเนี่ย เนี่ยเราจะทำอย่างนี้เรียงตากแล้ว แล้วก็จะไปกลับ อันนี้เราจะใช้วิธีแบบตากแดดนะ นี่ แล้วเราก็จะเอามาทอดดูว่าเขาจะพองประมาณไหน เนาะ ประมาณนี้ทุกคน ผึ่งไว้ประมาณนี้ทุกคนวันนี้เราหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่แดด ไปตากแดดเนาะ หมูก็ไม่เยอะเราคนซื้อเขามาสี่สิบบาทแต่ก็มีมันเปลวมีอะไรหลายอย่างเราก็ เอามันส่วนนั้นออกมาไปเจียวเอาน้ำน้ำมันแล้วก็กินตัวนั้นก่อนอันนี้เราจะมาทำสูตรแบบหมูไม่สวยนะเศษหมูก็ลอกกระเล็ก นี่ ไป ไปตากกันเลยทุกคน ก็คือ เอาไปตากเลยทุกคนคืออันนี้ตากแดดนะคะตากแดดหนึ่งวันนะคะหนึ่งวันเลยเราตากตั้งแต่แปดโมงเช้าเราเก็บห้าโมงเย็นเท่ากับทำงานเลยทุกคนแล้วเราก็จะมาดูเลยจะมาทอดดูว่าเขาจะขึ้นพองหรือเปล่าเนาะ อยากทำวิธีนี้ไปไปดูกันเลยทุกคน ตอนนี้เราเราจะใช้นะสูตรนี้เราจะใช้น้ำมันนะทุกคน นี่เราจะใช้น้ำมันเลย ใช้น้ำมันลงไปทอดเลยน้ำมัน ให้ให้แบบเยอะๆเลยนะทุกคนแต่เราเราก็เปิดไฟแรงหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้ให้เขาแบบค่อยกลืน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 น้ำมันไปก่อนทุกคนมาดูด้วยกันสูตรนี้แม่น้องไอติมจะสำเร็จไหมคะทุกคน ตอนนี้เขาก็จะประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้เขากำลังเรากำลังรีดน้ำมันนะทุกคนเอาน้ำมันออกก่อนเนาะก็จะมีการแตะป้องแป้งป้องแป้งแต่พอได้ขนาดนี้เราเบาไฟได้เลยนะทุกคน ทอดกากหมูนะทุกคนไม่ว่าเราจะทอดกากหมูสดรู้ว่ากากหมูตากนี้เคล็ดลับของแม่น้องไอติมกินแหลกจะต้องเอาฝาหม้อปิดนะทุกคนเพราะว่าป้องกันไม่ให้น้ำมันเด่นใส่หน้า ทุกคนค่ะ อย่างนี้เราต้องมีการเบาและแรงนะทุกคนบางครั้งเราเห็นน้ำมันเขาแรงมากแล้วก็เบาลงแต่มันผ่อนมากแล้วก็ เปิดขึ้น โอ้ทุกคนเอาคราวนี้หลังจากที่เขาเริ่มมานั้นแล้วเราก็ คนเรื่อยๆนะทุกคนเอาฝาหม้อปิดเลยเอาฝาหม้อเก็บเลยไม่ได้ปิดเออ ว่าว่าบ่ถืออ่ะเอาตะหลิวมาหลังจากนี้ต่อไปนี้เราเราทิ้งไม่ได้นะทุกคนเราต้องคนเพราะว่าคนให้เขาน้ำมันเขาทั่วถึงอะเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาที่เขาต้อง ทำ
ต้องไปนอน
นี่ทุกคนเห็นไหม
นี่นี่ถือถือดีๆนี่แหละครับ
โอ้ก็อันมือมันมันบริได้ถอนนะมันเนี่ยก็เลยสั่นๆนะพี่น้อง นี่แหละคือสูตรเคล็ดลับของแม่น้องไอติมกินแหลกทุกคน
บ่น้อยเต็ม
แบบนี้ทำขายก็ได
บ่น้อย้เต็มชิมเบิ่งแม่มันแซ่บแซ่บบ่
เออใครอยากชิมตอนนี้กำลังเดือดๆเลย
เจ้าคือบ่ชิมเบิ่ง
นี่ นะทุกคนกรอบดีแต่เราต้องเคี่ยวให้เขาเหลืองๆกว่านี้หน่อยเราถึงจะปิดแก๊สเนาะตอนนี้เขายังมีเราคนนี่เขายังมีความเหนียว ยังมีความเหนียวเหนืดๆอยู่ก็แสดงว่า
ขอตอนนึงนี่
อ้าวผมมาขออะไรเพื่อนๆโอ้โหไม่สมกับข้าวเลยเอาพอตอนเดียว
มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น
อ้าวคุณสามีมาขอละ นี่สูตรนี้ก็โอเคพี่น้องอ่าเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าทุกคนตอนนี้ก็เหลืองแล้วเนาะก็คือได้แล้วถ้าเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่เหนืดเนี่ยมันก็ได้แล้วเราปิดแก๊สก่อนทุกคนอันดับแรก เราก็ระวังหน่อยนะทุกคนเพราะว่าน้ำมันมันร้อนค่ะถูกโอ้ยไว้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 โอ้ย้
โอ้โอ้โอ ย
นี่ทุกคน เห็นไหมกรอบค่ะกรอบมากเลยไม่ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่กรอบ
เร็วๆที่น้ำมันมันถึก
ฮะ
น้ำมันมันถึกเร็วๆ
มาใส่นี้นะทุกคน แล้วก็ใช้มือเดียวเนี่ยโอ้ยแน่เห็นแล้วบอพี่น้องตอนสุดท้ายก็วุ่นวายเหลือเกิน อ้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูใส่จานนะทุกคน
ก็ใส่ตัวนี้ก็ได้นี่
เอาเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรอ่ะ อ้าวทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ทุกคนอันนี้เราซื้อมาสี่สิบบาทนะสี่สิบบาทเราแยกส่วนหลายส่วน
ได้น้ำมันพร้อม
ได้น้ำมันด้วยเอา
เออ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปเห็ดได้เลยทุกคนสูตรนี้ก็แน่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองสบายด
เอา มันบ่เกี่ยวกับกระเทียมดองเจ้าเอามาเฮ็ดกากหมูมันจะเกี่ยวอะไรกับกระเทียมดอง
ี เออขอยก็ว่า ว่าแบบอันคำอันของข่อยซื้อ
บ่
อ้าวขอจบเพียงเท่านี้ปิด